เบอร์10เบอร์10จำเอาไว้เลยพี่น้อง เลือกฮาร์ทไปเป็นสอทอรู้ลึกทุกปัญหา
ถึงเวลาสำคัญ ถึงเวลาตัดสินอนาคตของภูเขียว รู้ลึกทุกปัญหา อาสาพัฒนา ถึงเวลาเปลี่ยน เพื่อภูเขียวที่ดีกว่า หากคุณต้องการผู้นำที่เข้าใจปัญหา หากคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ โปรดเลือกฮาร์ท ภานุวัฒน์เพชรล้ำ ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลภูเขียวเขต2เบอร์10เบอร์10คนรุ่นใหม่ ทันสมัย ใส่ใจประชาชน พร้อมนำพาภูเขียวสู่อนาคตที่ดีกว่า ผมเกิดที่ภูเขียว โตที่ภูเขียว จะทำเพื่อเมืองภูเขียว เข้าคูหากาเบอร์10เพื่อเมืองภูเขียวที่มั่นคงและก้าวหน้า เบอร์10เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน 11 พฤษภาคมนี้ เลือกให้ชัด กากบาทให้มั่นใจ เลือกฮาร์ทเบอร์10ไม่ผิดหวัง เข้าคูหากาเอาเบอร์10เบอร์10เบอร์10
เบอร์10เบอร์10จำเอาไว้เลยพี่น้อง เลือกฮาร์ทไปเป็นสอทอรู้ลึกทุกปัญหาอาสาพัฒนาถึงเวลาเปลี่ยนเพื่อภูเขียวที่ดีกว่า เบอร์10ภานุวัฒน์เพชรล้ำ ร่วมสร้างฝันทุกวันให้ดีงามเลือกฮาร์ทเบอร์10นะทุกคน กาเบอร์10นะพวกเรา เลือกฮาร์ทไปอยู่ในหัวใจ